โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทองใบค่ะ สวัสดีน้องป๊อปปี้นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ ก็ มาพูดคุย วันนี้มีข่าวใหญ่นะคะ ข่าวด่วน ข่าวใหญ่มาก <laughs> ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ โดนลอบสังหารนะคะ ที่รัฐเพนซิลเวเนียเนาะ ก็ มาพูดคุยกันนิดนึงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ คุณแม่ทองใบ สวัสดีนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ก็ พูดคุยกันเรื่อง ประธานาธิบดีนะคะ อดีตประธานาธิบดี กำลังหาเสียงอยู่นะคะ เพราะว่าใกล้จะ เลือกตั้งแล้วนะคะ ก็ อยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียเนาะ ขณะที่กำลังคุยก็ กำลัง โจมตี ประธานาธิบดีไบเดนนะคะ ก็ โดนยิงปุ๊ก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  นะ โดนยิงที่ใบหูด้านขวานะคะ เลือดอาบหน้าเลย มีใคร ดูข่าวบ้างหรือเปล่าคะที่เมืองไทย นางบุญยืนมา <laughs> ยังไม่นอน ยังไม่นอน <laughs> พอดีมี ข่าวใหญ่ข่าวด่วนก็เลย ตาสว่างเลยนะคะ ข่าวใหญ่จริงค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ แม่ทำอะไรอยู่คะ ไม่ได้ดูเลย อ๋อ ข่าวใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยว จะลอง เปิดภาพไปด้วยนะคะ เดี๋ยวลองแชร์ดูนะคะ ถ้า เดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานมากอะ ลืมหมดแล้วทำยังไง ต้องไปเรียนจากไหนเนี่ย เห็นภาพกันไหมคะ เห็นภาพไหมเอ่ย เดี๋ยวจะกอไปให้ดู อ้าว นี่ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย คุณ เดี๋ยวนะ คุณแม่ทัก พี่จอร์จเหรอคะ พี่จอร์จมาเหรอ ไม่เห็นเลย อ้าวมา <laughs> Hi Hi พี่จอร์จ พี่ฝรั่งของพวกเรานะคะ พี่ชายของพวกเรานะคะ นางเย็นก็มานะคะ นี่ ดูซิ พี่จอร์จช่วยออกความเห็นหน่อยนะคะ พี่จอร์จช่วยออกความเห็นหน่อยนะคะ น้องบูมสวัสดีครับ น้องโน้ตสวัสดีครับ <laughs> น้องนิดสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ อยากจะมาพูดคุยเรื่องอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ เพราะว่าโดนลอบสังหารเนาะ ข่าวด่วนข่าวใหญ่ที่สหรัฐนะคะ แล้วก็ โอ้โห มันกล้ามากเลยอะ กล้ามากเนาะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ในประเทศนี้นะคะ ใช่ไหมคะพี่จอร์จ กราบขอบพระคุณค่ะพี่จอร์จ <coughs> ไม่ได้เจอพี่รักนานเลยครับ ใช่ พี่รักเกือบนิ้วด้วนนะคะ <coughs> เพราะว่าตัดนิ้วตัวเองนะคะ <coughs> หายไปเลยใช่ไหม ป่วยอยู่นานนะคะ แล้วก็เพิ่งไปเที่ยวหาย พอหาย หายดีแล้วนะคะ ก็ไปเที่ยวเปรูเพิ่งกลับมานะคะ ใช่ไหมคะพี่จอร์จไปเปรูมาใช่ไหมคะ <laughs> น้องโน้ต น้องโน้ตเปรูหรือเปล่า น้องโน้ต เคยไปไหมเปรูอะ ลุงมิตร สวัสดีค่ะลุงมิตร สวัสดีทุกๆบ้านเลยนะคะ น้องรักก็เกือบนิ้วขาดนะคะ หนีเที่ยว ไส้กรอกยาวมาก ใช่ อาเห็นเองละ ก็ <coughs> เดี๋ยวมันจะไปเปรูกันนะคะ คือเราจะมาพูดเรื่องประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ <laughs> เราจะไม่เปรูนะ <laughs> เดี๋ยวไปแต่รู <laughs> โอ้ย เนี่ย มาพูดคุยกัน ใครอยากรู้ว่ายังไงอะไรถามได้นะคะ วันนี้ข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณแซมมี่สวัสดีค่ะ หายหน้าไปเลย ใช่ เมื่อกี้เพิ่งบอกนะคะว่านิ้วเกือบขาดไม่รู้มาทันไหมแซมมี่ <laughs> ตัดนิ้วตัวเองนะคะ แต่ว่ามันงอกมาแล้วนะคะ เหมือนหางจิ้งจกนะคะ <laughs> ตัดไป 1/3ของนิ้วนะคะ ก็พี่หนูสวัสดีค่ะ ตัดนิ้วตัวเองนะคะ หายไปเลย เพราะว่ากำลังเฟลนะคะ จิตใจเสื่อมมากเลย เสียมากเลย แล้วก็หายหน้าหายตาไปเนาะ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงเลยค่ะ คลิปที่ล่าสุดที่เพิ่งลงก็คือไปเมื่อนานมาแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ก็เพิ่งมาตัดต่อเนาะ เลิฟเลิฟนะคะทุกคน คิดถึงนะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเล่าอาการบาดเจ็บนิดนึงนะคะ ก็ ที่ตัดนิ้วเนี่ย เพราะว่าไปทำงาน เย็บผ้า แล้วก็ตัดผ้า ตัดให้พี่หนิง พี่หนิงเย็บ <laughs> น้องรักตัด พี่หนิงเย็บนะคะ ก็ตัดนิ้วตัวเองซะงั้นนะคะ เป็นเลื่อยอะ เลื่อยที่เขาใช้ตัดผ้า มันคมมากเนาะ ตอนตัดเนี่ย ฟึบ อย่างเงี้ยเลยนะคะ ปลายนิ้วหายไปเลยนะคะ เกือบถึงกระดูก ก็ใช้เวลารักษาอยู่พักหนึ่ง ตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะคะ แต่ว่าคือเหมือนมันปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาภาพใหญ่ให้ดู ไม่รู้เห็นไหม มันขึ้นมาครบแล้วนะคะ งอกเหมือนหางจิ้งจกนะคะ แต่ถามว่า ดูเผินๆก็เหมือนปกติเนาะ ไม่ดูน่ากลัว <laughs> ไม่ได้ดูเหมือนโดนตัดนิ้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเจ็บอยู่เนาะ ถ้าทำอย่างเงี้ย เอาปลายนิ้วไปโดนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเสียวแล้วก็เจ็บเนาะ แต่ก็หายดีแล้วนะคะ หายดีแล้วแหละ <laughs> แต่ก็คุณหมอให้ทำกายภาพบำบัดก็คือพยายามเอา เหมือนเขาให้ดินน้ำมันมา เป็นเคลย์อะ เคลย์ แล้วก็เอานิ้วบี้ๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะเหมือนเรียก sensitivity มันแปลว่าอิหยัง เหมือนเป็น ความรู้สึกอะ เรียกความรู้สึกกลับมานะคะ คุณรัชนี สวัสดีค่ะ ก็เลยหายไปนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ มีมือวางระเบิดด้วย <laughs> มีมือวางระเบิดด้วยน้องนิดเหรอ ตอนนี้ที่จะมาคุยก็คือเรื่องทรัมป์เนาะ ไม่ใช่นิ้ว <laughs> อันนี้ไม่ได้โดนลอบสังหารนะคะ สังหารตัวเอง สังหารนิ้วตัวเองนะคะ ตัดนิ้ว <laughs> ก็ พี่จอร์จยังไม่นอนอีกเหรอ มาว่าน้องรักเนี่ย น้องรักก็ยังไม่นอน พี่จอร์จน่าจะดึกกว่าน้องรักหรือเปล่า โอเค ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องทรัมป์นะคะ เลยกลายมาเป็นคุยเรื่องนิ้วตัวเองนะคะ <chuckles> ที่ร้องเพลงช่องทาดาใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ เออ ก็ ไม่รู้มีใครได้ยินข่าวไหมคะ เรื่องประธานาธิบดีนะคะ เดี๋ยวมันจะหลุด หัวข้อไปนะคะ <chuckles> กำลังหาเสียงอยู่ดีๆ โดนยิงปุ๊ปุ๊ปุ๊เนาะ ที่หูขวานะคะ แล้วก็ มีคนที่อยู่ในชุ ใน ข่าวเนี่ยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูข่าวนะคะ โดนยิงแล้วฟุบลงไปเนาะ ฟุบลงไปหลบ แล้วก็พวกบอดี้การ์ดก็ออกมาเนาะ ออกมาคุ้มกัน แล้วก็เอาตัวไปโรงพยาบาลนะคะ คนแตกตื่นมากเลยนะคะ ในที่หาเสียงเนาะ ก็รอดนะคะ รอด รอด เนี่ย เดี๋ยวในข่าวก็จะเห็นนะคะว่าโผล่ขึ้นมานะคะ ตอนหลังนะคะ แล้วก็ คนที่ลอบยิงเนี่ย ยังเด็กอยู่เลยเนาะ อายุประมาณ 20 ต้นๆเนาะ 20 ตายไหม อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ตายนะคะ รอดนะคะ แต่คนยิงเนี่ยค่ะ คนที่ลอบสังหารเนาะ ไม่รอดนะ ไม่รอด เนี่ยเขาคุ้มกัน มีบอดี้การ์ดมาคุ้มกันเนาะ แล้วก็มีตำรวจ ทหาร ใส่ชุด แล้วคนในฝูงชนนะคะ ก็ ส่งเสียงร้องเชียร์กันใหญ่เลยนะคะ พอประธานาธิบดี เหมือนลุกขึ้นมาเนาะ แล้วก็เหมือนพูดคำหยาบนิด <chuckles> Fuck you <chuckles> นะ แล้วก็แบบเหมือนด่าไอ้คนที่ยิงเนาะ แล้วก็ประณาม คนก็ประณามการกระทำของคนที่ยิงเนาะ คนที่ลอบยิง พี่ยังไม่ได้ดูเลย จริงเหรอพี่จอร์จ พี่จอร์จน่ะมัวแต่ไปเปรูอยู่อะสิ ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ยินข่าวนี้เลยเหรอ เนี่ยเห็นไหม คน นี่ชูนิ้วกลางขึ้นมาด้วยเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวหยุดก่อน นี่นักข่าว คือ เลือดอาบเลยนะ เลือดอาบหน้าเลย จะให้ดูใกล้ๆยังไง เนี่ย ก็สรุปว่ารอดนะ รอด สวัสดีน้องๆทุกท่านครับ จากพี่จอร์จนะคะ ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> พี่จอร์จ love love จากพี่หนูนะคะ โอ้โห ไม่ได้ดูได้ยังไงเนี่ย พี่จอร์จ ข่าวดังทั่วประเทศเลย เขาไม่หลับไม่นอนกันเนี่ยที่บ้านน่ะ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว พี่จอร์จตกข่าว เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ พี่หนู สบายดีบ่ <laughs> พี่หนู สบายดีบ่ <coughs> น้องรัก ก็กลับมาจากเปรูก็เป็นหวัดนะ ไม่ค่อยดีเหมือนกัน เดี๋ยววันจันทร์จะเริ่มไปกลับไปทำงานเป็นปกติแล้วนะคะ หายหน้าหายตาไปนาน ก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆ ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมใครนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยแว้นเลยค่ะพี่รัก ใช่ ธรรมดาจ้า พี่ตกข่าว ผิด ที่อะไรนะ อ่านออกอากาศได้ไหมคะ พี่จอร์จลง ไถนมอยู่ ไม่ใช่ไถนาเหรอคะ พิมพ์ผิดเหรอคะ ไถนม ทีวีไม่มี มีแต่ละคร ไอ้ป๊อป เออ อ่านผิดนิดนึงนะคะ เอ้ย พิมพ์ผิดนิดนึงนะคะ ไถนม จริงๆเขาบอกไถนา นานๆลูกสาวขึ้นคนก็เลยเยอะจ้า อ๋อ ไม่เยอะค่ะแม่ 9 คน <laughs> ไม่เยอะ <laughs> แม่มองผิดหรือเปล่าคะ นึกว่า 90 หรือเปล่า <laughs> ลุงมิตรได้ดูข่าวไหมคะ <laughs> <chuckles> ขำแม่ เออ พี่จอร์จขึ้นมาคุยกับน้องไหมคะ โอ้โฮ ขอบพระคุณที่ให้กำลังใจน้องนะคะ แหม ให้ดุ๊กดิ๊กมาด้วยอะ ตุ๊กตาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กด้วยอะ ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ แทบตักนะคะ <chuckles> วันนี้ไม่นะ ไม่ลึ่งนะ <chuckles> คุณแม่อยู่นะพี่จอร์จ คุณแม่มา ห้าม ห้ามทะลึ่ง เมื่อกี้บอกไถนาอีกแล้ว โอ้ย พิมพ์ก็ผิด ตกภาษาไทยสิท่า พี่ชายมือไม่ว่างจ้ะ <chuckles> ถือขวดนมอยู่เหรอ ขำ <chuckles> ไม่มีอะไรมาก คิดถึง ก็มารายงานสภาพตัวเองด้วยแหละ แล้วก็ พูดเรื่องทรัมป์ด้วยเนาะ เพราะมันเป็นข่าวใหญ่ เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วนะคะ ไม่มีคำถามเลยเหรอ? ได้ลุ ดูครับ ไฮไลต์ข่าวด่วน 2-3 ชั่วโมงที่แล้ว อ๋อ ค่ะ คิดถึง คิดถึงนะ เขาก็มือไม่ว่างเหมือนกันพี่จอร์จ น้องรักอะ น้องรักแบบ หลังจากที่มือซ้ายโดนตัดใช่ไหมคะ มือขวาก็ คือมันต้องนอนอยู่บ้านน่ะ ห้ามทำอะไรเลย มือก็ต้องยกขึ้นไว้สูงๆอย่างงี้ใช่ไหม มือขวาก็เล่นเกมไง ติดเกม <chuckles> เลยติดเกมเลย เป็นเด็กติดเกม <chuckles> นอนอยู่บ้าน แล้วชีวิตเฟลมากตอนนั้น <chuckles> หาเสียงที่เพนซิลเวเนียรัฐใหญ่เลย ค่ะ ใช่ คนเยอะมากเลยนะคะ คนฟังหาเสียงเยอะอยู่นะคะ กำลังตอนที่โดนยิงอะ กำลังพูดโจมตีไบเดนนะ แล้วก็ ปุ๊ปุ๊ปุ๊ รัวๆ <chuckles> ติดเกมใช่ น้องบูม โดยประมาณกี่โมง เอียงว่ะ ประมาณ ตอนนี้มันกี่ทุ่ม เที่ยงคืน ตอนนี้เที่ยงคืนเนาะ เมื่อตอนเย็นน่ะ เมื่อตอนช่วงเย็นเย็นบ่ายๆ ของทางนี้นะ ของทางประที่อเมริกาเนาะ ติดเกม ติดเกม ขนาดแม่พี่รักส่งไลน์มา3วัน ไม่ตอบ <chuckles> แม่บอกเป็นอะไรหรือเปล่าลูก <chuckles> ไม่กล้าบอกแม่ แม่เลย <chuckles> แม่ยังไม่รู้เลยว่าติดเกมอะ <chuckles> พ้งเพื่อนหายหมดเลยอะ ไม่ แล้วไม่ได้ไปเยี่ยมใคร เหมือนแบบไม่อยากคุยกับใครอะ มัน fail อะ <chuckles> ชีวิต fail มากเลยตัดนิ้ว <chuckles> ช่องไหนก็มีแต่คลิปฉายว่อนไปหมด ใช่ ดังมากเลยนะลุงมิตร ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ข่าวด่วนเนาะ โอเค เท่านี้แหละ <chuckles> ที่อยากมาคุย <chuckles> ตอนนี้เป็นเด็กติดเกมนะ พี่จอร์จ พี่จอร์จติดอะไรคะ พี่จอร์จบอกน้องว่าติดอะไร <chuckles> ขอตัวก่อนนะครับ ครับ ไม่เป็นไรน้องบูม เดี๋ยวพี่ออก พี่รักก็ลงแล้วครับ ขอบคุณน้องบูมมากนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอให้หายเร็วๆนะคะ ตอนนี้งอกแล้วเหมือนจิ้งจกเลย หางจิ้งจก <chuckles> งอกมาแล้ว <chuckles> โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดุกดิก ดุกดิก เนี่ย ขอให้ กราบขอบพระคุณพี่จอร์จนะคะ ขอให้แข็งใหญ่ยาวนะคะ ร่างกายแข็งแรง <chuckles> มีชีวิตยืนยาว ขอบพระคุณพี่ชายนะคะ ฝันดีนะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค ก็มาให้หายคิดถึงกันนะคะ ก็น้องรักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามานะคะ คุณแม่ใบยังอยู่ไหมคะ กราบขอบคุณแม่ใบด้วยนะคะ พี่หนู ขอบพระคุณนะคะ พี่หนู แล้วก็น้องๆนะคะ พี่จอร์จจ๋า กราบแทบตักอีกครั้งนะคะ <chuckles> ไม่ทะลึ่งนะ ไม่ทะลึ่ง แทบตักนะ แล้วก็ตาแข็งไม่ยอมนอน ตาแข็งหรืออะไร ตอนนี้ก็แข็งไม่ยอมนอน <chuckles> เจอกับพี่จอร์จนี่ไม่ได้เลยนะคะทุกคน พี่จอร์จชวนทะลึ่งตลอด คือพี่จอร์จน่ะพาน้องเสียตลอดเลย ก็ขอให้พี่จอร์จฝันดีนะคะ คุณแม่ใบกราบขอบพระคุณนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ แซมมี่ขอบคุณนะคะ นางเย็น นางบุญยืน ขอให้น้องรักหายเร็วๆนะครับ แหมสุภาพเลย <chuckles> ดูเรียบร้อยนะเราอะ แข็ง ตาแข็งไม่ยอมหลับยอมนอนเลยนะ น้องโน้ตขอบคุณนะคะ ลุงมิตรขอบพระคุณค่ะ <chuckles> ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน น้องนิดขอบคุณนะคะ คุณรัชนีขอบคุณค่ะ น้องบูมด้วยนะครับ โอเค เอ๊ะ มีตกหล่น อ๋อ ตกหล่นแม่ตัวเอง คุณแม่ขอบพระคุณค่ะ <chuckles> เออ โอเค เรียบร้อยมากเลยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะ อันนี้เปิดกล้องด้วยไงต้องเรียบร้อย <chuckles> เออ มารยาทงามนะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว ยังไงก็ไปเจอกันบ้านนางบุญยืนบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าน้องรักก็คงไม่ค่อยได้ขึ้นเนาะ โอเค ขอบพระคุณนะคะ ฝันดีนะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายนะคะ บุญยืนยังเย็น บ๊ายบาย